สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะ นี่ก็แปดโมง ตื่นไม่ทันหมอกนะดูหมอก ถ้าตื่นไววันนี้จะเจอหมอกเยอะกว่านี้สวยกว่านี้นะ นี่เราก็ไปหากาแฟกินก่อนนะครับผม สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีครับ
หมอกสวยนะ วันนี้กินอะไรกาแฟดำ
ดำ
ตื่นเช้ามาเอาเลย
เอาสิ
เมื่อคืนหนาวปะ
เฮ้ยเต็นท์ผมหนาไม่หนาว
ไม่หนาวเหรอ
เออ
ยังหนาวเลย
หนาวไม่ว่าไอ้ใบไอ้ต้นมะพร้าวนี่ดิ
หลอน
<laughs> หลอน
จะเงื้อออกมาจากเต็นท์หลอนนั่นนี่
เออ
หลอนหุ่น
<laughs> วัดใจเดินออกมายืนดูไอ้เหี้ยใครวะ <laughs> อยู่ที่ไหนได้ต้นมะพร้าว
เขาก็อยู่นี่ประมาณสักสายๆ
สิบโมงอะ
ทำอะไรเสร็จก็เดินทางต่อไปจุดที่สอง วันนี้เป็นวันที่เราจะต้องลงจากเขาเพื่อเดินทางไปกางเต็นท์จุดที่สองที่เราตั้งใจเอาไว้เราก็ได้พบกับพี่ๆที่เดินทางมาจากกรุงเทพเหมือนเราและพี่เขาใจดีมากๆหาข้าวหาน้ำมาให้เรากินทำให้เรารอดตายจากมื้อกลางวันวันนี้ไปอีกหนึ่งมื้อก่อนที่พวกเราจะลงจากเขา
ตอนเช้านี่เป็นหมอกแบบโอ้โห
ต้องไปยืมผ้าห่มเขาอ่ะเขาบอกเอาไปเลยเพราะมันหนาว
หนาวจริง
บางก็ถามไอวีว่า เต็นท์ กลางเต็นท์ก็ถามอะไรมึงไอวีบอกเพื่อนผมเอ้า
อ่า <laughs>
แล้วไม่ชวนมาเที่ยวแล้วลงมาแล้ว
อืม แต่ที่นี่สัญญาณหมดสิทธิ์เลยนะ
แต่ถ้ามีอะไรด่วนนะไปหาพี่เขาเนี่ยเขามีไวไฟเหมือนกับแบบ
อ่า
เราไปไหนไม่นี่เราทำธุระแป๊บๆอย่างนี้ไง
อ๋อ
อาจารย์แฮน้ำมันเครื่อง
<laughs>
เจ้าของเขาใจดี
ใช่ใช่
นิสัยดีด้วย ทั้งผัวทั้งเมียเลย
ครับ
โอ้ถ้าอยู่ที่นี่คือแล้วก็สบายแล้วคืนนี้เนื้อสเต๊ก
อ๋อ
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฟ้า ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันจะฝันว่าโลกที่สุดมาเลืองมาลาง โอยามนี้เราวีแดงแสงโรยรา สักกุณาเจ้าบินตัดฟ้าสู่รังบินไปเถิดเจ้านกน้อยดูน่าชัง ตราบชีพยางชีวิตเจ้าก็ต้องบิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนนนนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรกระเป๋าเดินทางมุ่งไปเถิดสุดขอบฟ้าลางลาง โลกไม่รักก็ชีวิตเจ้าอย่างเดิน บิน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 ไป บินไปบินไปเหมือนใจนี้ เสียงดนตรีบรรเลงเหมือนใจดิน แม้จะเจ็บปวดช้ำน้ำตาริน ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง
ก็ลงมาถึงก็หาร้านรถก่อน แผงคอระเบิด แล้วก็ ตัว ยึดโชคหัก
ไม่เหลือ
โหโหดจัด
ปิดดิเนี่ยเขาบอกตรงต้นมะขาม ร้านตรงข้ามมาดิ
นี่เราก็หาร้านรถนะครับไม่ได้คนพื้นที่ไม่รู้ไปหาที่ไหน
ก็เดี๋ยวขี่ไปเรื่อยๆรถมันยังไปได้อยู่
เออเดี๋ยวขี่ไปเรื่อยๆแล้วค่อยถามทางเขา
ค่อยแวะ
ตอนนี้เราก็อยู่โรงเรียนบ้านทุ่งมะกอกนะ เออด่านช้างตำบลองค์พระจังหวัดสุพรรณบุรี ที่นี่มันเป็น รอยต่อนะ รอยต่อระหว่าง กาญจนบุรีกับ สุพรรณบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวขอไปหาร้านรถก่อนฮะกลับกรุงเทพไม่ได้แน่ อันตรายครับผม โอ้ระเบิดแล้วนะ ไม่ซ่อม อันนี้เชื่อมอยู่นะพี่
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาวไม่ต้องคิดอะไร
อยู่ที่ค่ายสุรศรี กาญจนบุรีนะ คืนนี้เรานอนไหนอะ ลานช้างแคมปิ้ง เดี๋ยวคืนสองไปนอนลานช้างแคมปิ้ง บิดรถจนหน้าดำ ดำอยู่แล้วไอ้เนี่ยถ้ามืดนี่ลำบากเลยนะ รถผมเนี่ยลำบาก ไฟแม่งไม่สว่าง ขับอันตรายเลย ก็เราพักแป๊บนึงนะครับ โอเคฮะ เราก็มาถึงที่ ที่เราจะกางเต็นท์ที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวไปติดต่อเขาก่อน ว่าเรากางเต็นท์ได้ตรงไหนบ้าง ที่ ลานช้างนะฮะ อันนี้ก็จะอยู่ การคนละฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งกับที่เรา นอนกันเมื่อคืนน่ะ เราแค่แบบ มันได้เล่นดีจัดอะ นัดแรกมันโดนเราเยอะเยอะเกินอะเละ แชมป์แน่นอน
这次我真的睡着了。
สวัสดีเช้าวันใหม่ครับผม เมื่อคืนยังหนาว ตอนนี้ก็เป็นวันที่ต้องกลับบ้านแล้วนะครับ
หากโลกนี้ไม่มีเราเราที่ตั้งอยู่ ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม หากเราไม่มีสายตาที่มอง ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นไร เมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีคราม แต่ครามได้เป็นสีของมันจริงๆไหม หรือเกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนไกล แล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดพลันจมไปในความหมาย แล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเราใหญ่ไม่คลาย อย่างสายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่างสายรุ้ง ท้องทะเลนั้นมันก็มีความงามอย่างทะเล แต่ความงดงามนั้นใส มันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ เหมือนอย่างกับคุณที่สวยได้อย่างนั้น เพราะมีฉันมองอยู่ ใช่ไหม เป็นตัวของเราเท่านั้นเข้าใจมันไปเอง ใช่ไหม คือใจของเราเท่านั้นวาดมันขึ้นมาเอง สายรุ้ง ท้องฟ้าทำไมไม่ตาของเราเข้าไป สัมผัสกับมัน ท้องทะเล ได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าที่แท้มันมีอยู่จริงๆไหม หรือมันเป็นเพียงอาการที่เรามีสายตาที่มองอยู่สิ่งนั้นจึงเป็นสิ่งนั้นขึ้นจริงๆ เหมือนสายรุ้ง ที่เรามองอยู่ เมื่อหายไปความงดงามอยู่ที่ไหน นางเอกสวยแต่เมื่อละครจบ อวสานและความงดงามอยู่ที่ใด แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดพลันจมไปในความหมายแล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเรายังไม่คล้ายกัน อย่างสายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่างสายรุ้ง ท้องทะเลนั้นมันก็มีความงามอย่างทะเล แต่ความงดงามนั้นใส มันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ ไม่ต่างจากคุณที่สวยได้อย่างนั้น เพราะมีฉันมองอยู่ ที่คุณสวยได้อย่างนั้น เพราะมีฉันมองอยู่